สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม People Playground อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผม People Playground เนี่ยได้แอบมีอัปเดตมาใหม่อีกแล้วนะครับผม แต่ว่านะครับผมอัปเดตนี้ยังเป็นตัวเบต้าอยู่นะครับผม มันยังไม่ได้ปล่อยออกมานะครับผม ซึ่งผมเดาว่าอัปเดตตัวนี้น่าจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก เหมือนเดิมนะครับผม เป็นเวอร์ชันคล้ายๆ Minecraft อีกแล้วนะ อย่างแรกนะครับผมที่ผมเห็นตรงนี้อัปเดตเข้ามาใหม่ Energy Sword เออดาบอะไรวะเดี๋ยวดูหน่อยสิ อู้ <laughs> ยังกระดาบ lightsaber โอ้โห ลองแทงคนดูนี่ อุ้ย โอ้ เหมือน เหมือน Star Wars ชัดๆเลยนะ <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคนเริ่มละลายแล้วครับ โอ้โห โอ้โห รู้สึกว่าดาบนี้มันจะอ่ากัดกินเนื้อคนไปด้วยนะครับ อือหือ โอ้โห ปิดก่อนปิดก่อน <laughs> ไม่เหลือซาก เอาเสียบเป็นบาร์บีคิวเลยครับ นี่ครับ <laughs> เสียบเป็นไม้บาร์บีคิว โอ้โห เนี่ย <laughs> ทะลุหมดเลย <laughs> ดูซิว่ามันจะละลายหมดไหมครับ โอ้ เรียบร้อยฮะ ไม่เหลือฮะ เนี่ย เป็นดาบที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ค่อนข้างอันตรายเอาเรื่องเลยนะครับผมดาบนี้ <laughs> แล้วถ้าเราเอาดาบนี้มาแทงหุ่นยนต์ดูล่ะ เราจะมาลองดูกันนะครับผม นี่ครับ อุ้ย โอ้โห เละเลยครับผม หุ่นยนต์ <laughs> โดนไม่ทันไร หายเลย ชื่อดาบนี้มันก็บอกอยู่นะครับว่ามันเป็น energy source นะครับ มันก็เป็นดาบเกี่ยวกับดาบพลังงานนะครับผม ซึ่งหุ่นยนต์ในตัวมันก็ต้องมีไฟฟ้ามีพลังงานอยู่นะ ถ้าแทงเข้าไปมันก็จะยิ่งเละง่ายกว่าเดิมอีกนะ ดูเนี่ย ง่ายกว่ามนุษย์ โอ้โห ไม่เหลือซาก นี่แทงจากข้างบนมั้งฮะ ดู <laughs> เรียบร้อยฮะ โอ้โห โกกตูดโชว์เลย <laughs> โอเค จัดไป ผมอยากรู้ถ้าเกิดเอามาแทงไททันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อ่า จัดมาเลยฮะ ลองดูฮะ เนี่ย โอ้โห แทงไม่เข้าเลย เป็นไปได้ที่ดาบมันจะแทงไททันไม่เข้านะครับผม อุ้ยอ้าว what the fuck <laughs> ไททันไปไหนวะไททันลอย อัปเดตไปที่ผมได้ยินมาว่า อ่า ปืน blaster อันนี้นะครับผม ปืนนี้นะครับผม รู้สึกว่ามันจะปรับให้มันยิงเร็วขึ้นสองเท่านะครับผม ถ้าเรากดค้างนะฮะ ดูนะฮะ <laughs> ลอยเลย โอ้โห มีควันโคตรสวยแล้ว ดูดิ ควันโค้งเป็นไอ้นี่เลย โอเค โอ้โห มันเร็วจริงนะฮะ เอาใหม่ไหนไหนลองใหม่ดิเนี่ยโอ้ย คนนี้ไม่ตาย คนนี้ไม่ตาย โอเค จัดไป <laughs> โอ้โห มันรัวเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนนี้มันทำอะไรเนี่ย <laughs> What the fuck โอเค อ่ะ จัดไป <laughs> สิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ใน People Playground ในตอนนี้นะครับผม รถเราเนี่ยจะสามารถอ่าทำลายได้แล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันทำลายยังไงนะ เอ่อ อย่างแรกยกรถขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปิดฝาได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห อย่างเจ๋งนะ ดูฮะ เนี่ยเราสามารถเปิดฝารถได้แล้ว โอ้โห ตรงนี้นะฮะ รู้สึกนี่ นี่ฝากระโปรง <laughs> เป็นอัปเดตที่เอ่อเพิ่มรายละเอียดเข้ามานะครับผมเกี่ยวกับรถนะ ไหนลองทำลายหน่อยสิ เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรกระจุยวะนี่ครับผมรู้สึกอ่า <laughs> จะเป็นถังน้ำมันกระจุยออกมา <laughs> มันกระจุยอยู่ถึงขนาดนี้เลยเดี๋ยวมันรายละเอียดเยอะขนาดนี้เลยนะมีเครื่องยนต์ด้วย <laughs> อ่ะปกติ patch ก่อนก็จะมีแค่ล้อที่มันหลุดออกมานะครับแต่อันนี้ <laughs> แม่งมีเครื่องยนต์มีประตูโอ้โหหลุดหมดโอ้โห เป็นอัปเดตที่ค่อนข้างเจ๋งมากเลยนะครับผมน่าทำลายรถเล่นนะนี่ <laughs> ประตูกระจุยเลยเราจะมาลองเอารถมาชนกำแพงดูนะครับผมว่ามันจะพังยังไงนะฮะไปเลย วู้โอเคครับเรามาดูกันนะ เดี๋ยวนะเรามาเราต้องเริ่มแต่ไกลตรงนี้ <laughs> ประตูหลุด <laughs> โอเค เอาไปละตอนนี้โอ้ยรถยกล้อ มี sound effect เข้ามาใหม่นะฮะอัปเดตใหม่มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเพราะงั้นเราเอาหน้ารถไปชนอย่างนี้แหละ โอ้ยโอเคเครื่องยนต์มันหลุดออกมาอีกแล้ว <laughs> ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมเอาปืนไปยิง What the fuck เอาใหม่เอาใหม่ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมเอาปืนยิงรถเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเรามาลองเอา เอ เค มายิงดู อ่าจัดไป ผมจำไม่ได้แล้วว่า patch ก่อนมันยิงแล้วเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าอันนี้ยิงแล้วมันเป็นเสียงเหล็กนะเนี่ยฮะ ยิงถังน้ำมันได้ไหมเนี่ย ได้ปะ <laughs> ได้ด้วยโอ้โห <laughs> ระเบิดเลย เดี๋ยวนั้นมันจะเป็น จี ที เอ แล้วเนี่ยแม่งยิงถังน้ำมันแล้วระเบิดเลยนะต่อไปนะครับเป็นรถถังนะฮะ ซึ่ง patch ก่อนๆนี่รถถังไม่สามารถจะทำลายได้นะครับผมงั้นเราจะมาดูกันว่า patch นี้มันจะสามารถทำลายได้ไหมนะครับหยิบขึ้นมานะฮะแล้วก็อ่า ลงไปแรงๆอย่างนี้ รถถังแม่งก็ยังถึกเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวนะมันต้องมีวิธีทำลายรถถังในเกมนี้แล้วแหละนะผมว่านะลองแบบรัวๆดูแบบไม่ยั้งเลยนะฮะหนึ่งสองสาม โป๊ะโอ้ยล้อหลุด เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นล้อลอยไปไกลเลยล้อมันสามารถหลุดออกมาได้แล้วนะครับผมหรือผมจำไม่ได้เหมือนกันว่า patch ก่อนมันหลุดมาได้หรือเปล่านะแต่ ที่ผมเห็นนะตอนนี้นะล้อมันสามารถหลุดออกมาได้แล้วนะอ่ะเอารัวๆดูนะนี่ ผมไม่รู้นะครับว่าอ่าผู้พัฒนาเขาอยากให้เราทำลายหรือเปล่านะแต่ยิงไปเท่าไหร่มันก็ไม่พังนะครับผมรถถังเกมนี้ <laughs> รอสักวันที่มันสามารถทำลายได้เหอะเดี๋ยวรู้กันนะฮะ ตอนนี้นะครับผม People Playground เราได้มีจักรยานแล้วนะครับผมจักรยานมีไว้ทำอะไรเอามนุษย์ขึ้นมาตรงนี้นะเอามนุษย์ขึ้นมานั่งตรงนี้นะครับผมแล้วก็อ่าให้อย่างนี้นะอ่าทีนี้ก็ถือว่าได้ขับจักรยานแล้วนะครับผมเดี๋ยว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 เบรกก่อนเบรกก่อน มีน้ำอยู่ข้างหน้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนนั่งดีๆสิเพื่อน ข้างหน้ามันอันตรายเห็นไหมเดี๋ยวก็ตกน้ำหรอกเอ้ยนั่งดีๆอีอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 จักรยาน โอ้ยเราจะลองเอาจักรยานไปชนกำแพงแรงๆดูนะครับผมซึ่งผมก็อยากรู้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะโอเคกด follow นะครับผมแล้วก็ ขับจักรยานไปแรงๆอย่างนี้นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโคตรเร็ว <laughs> ล้อกระจุยเลย เดี๋ยวหัวขาดมาโอ้โหหัวเละเลยครับโอ้โหกลายเป็นโศกนาฏกรรมซะงั้นเดี๋ยวนะ มีคนขับจักรยานชนกำแพงตายตรงนี้ครับ <laughs> จักรยานเอาจักรยานเสียบนี่อ่ะทับให้ตาย <laughs> ล้อกระจุยเลย เดี๋ยวนะอ่ะทับเข้าไปอุ้ยโอ้โห โอ้โหโคตรเละเลยนะครับ ล้อจักรยานนี่มัน น่ากลัวจริงๆนะเนี่ย <laughs> ผมรู้แล้วมันมีจักรยานให้เราไว้ทำไมนะฮะ นี่เลยฮะ แรมของเรานั่นเองพร้อมแล้วนะครับผมที่จะเอาจักรยานขี่ขึ้นไปบนแรมตรงนู้นนะครับโอเคกด follow ตรงนี้นะครับแล้วก็เร่งความเร็วโอ้ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะเกิดยังไงโอ้ นึกว่าเล่น Happy Wheels อุ้ยเอาใหม่นะครับผมด้วยท่านั่งเท่ๆแบบนี้ผมรู้เลยว่ามันต้องลงน้ำแน่นอน <laughs> ดูล่านั่งซะก่อน <laughs> โอเค โอเค โอเคกด follow เลยไป ไปเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตัวหลุดเลย เอาใหม่เอาใหม่นั่งดีๆหน่อยสิโอเคไป <laughs> โอเคพร้อมแล้ว จัดไป <laughs> เอาใหม่นะฮะโอเคไป หนึ่งสองสาม ครั้งนี้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนดึงหลุดไปแล้ว โอเคไปฟู เรียบร้อยครับตกน้ำไหมตกน้ำไหม เรียบร้อยครับโอ้โห สวยงามนะครับผมกว่าจะได้นะฮะผมจะรู้ถ้าเกิดเราเอาดาบฟันรถแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม เราลองเอาดาบมาฟันดูนะ เนี่ยเปิดเข้ามาฮะแล้วก็เสียบเข้าไป อู้ทะลุได้เลยอะโอ้โห ดาบนี้มันสามารถทะลุ object ได้นะครับผมซึ่งผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย เอ่อเอาใหม่นะแทงเข้าไป ตรงนี้นะน้ำมันน่าอยู่แต่แต่เอา อยู่นะถ้ามันไม่ระเบิดวะมันจะขาดได้ไหมผมอยากรู้มันสามารถขาดได้ไหมนะเราลองดูกัน โอเคค่อยๆลากขึ้นไปอย่างงี้ฮะ นี่ฮะ โอเค เรียบร้อยฮะ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเดี๋ยวนะโอเคทำลายทิ้งเอ่อทำลายทิ้ง <laughs> ทิ้งประตูให้หมดโอ้ยระเบิด <laughs> โอ้สงสัยต้องแถวๆนี้นะถึงจะระเบิดถ้าเกิดเราเอารถลงน้ำมันจะหายไหมไหม โอ้ เจ๋งครับผมโคตรเจ๋งเลยครับสามารถดับไฟในน้ำได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวนะดาบไม่ยังขาดรถอยู่เลยเดี๋ยวปิดก่อนเออโอเคเราจะทำการเอารถขับไปชนคนที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับผมเรียงๆกันตรงนี้ดูนะฮะว่ามันจะสะใจแค่ไหนนะครับผม กด follow แล้วก็กด activate เรียบร้อยฮะ มาแล้วฮะ เรามาดูกันว่าอ่ารถมันจะเป็นยังไงโอ้ ดู โอ้ยังโหด เสียบเข้ากลางคนเลยครับดึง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 ออกได้ไหมเนี่ยโอ้ติดคารถเลยนะครับโอ้ย ตัวคานเลยติดกลายเป็นกาวลาเทคเลยนะครับผม <laughs> ต่อไปเอารถไปชนบ้านกันดูนะครับผม ไปเลยฮะจังหวะนี้ฮะรถกำลังมาแล้วครับผมตอนยังไง ยังไง ไม่เข้านะครับผมโอ้โหยังไปต่อได้จะไปต่อได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะช่วยอีกแรงหนึ่งโอ้โห โอ้โหทะลุเลย ทับทับทับไปหมดอะนี่อะ โอ้โห รู้สึก satisfy คราวนี้เป็นรถบรรทุกกับอ่ารู้สึกจะเป็นหออะไรสักอย่างนะครับผม ดูหอแล้วรู้สึกมันจะไม่มั่นคงเท่าไหร่นะฮะดูแล้วนะ โอเคพร้อมแล้วนะครับผมจัดไป จดเครื่องยนต์เลยครับมาแล้วครับผม ชนแม่งเลย <laughs> ไม่เข้าอยู่ดีนะครับผมงั้นเราช่วยแรงหนึ่ง ผม <laughs> เดี๋ยว ขอรถกระจุยเลยอุ้ย เสาล้มทับเลยสำหรับการอัปเดตเวอร์ชันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมสามารถบอกผมได้ในคอมเมนต์นะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เรามาต่อกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ